ท่องดินแดนชนเผ่าพื้นเมืองในวันที่เก้า
เราก็จอดรถแล้วเดินตามหาจุดที่สามสิบสองกันนะคะ เพราะว่าไม่มีป้ายเลย มาตามแผนที่ท่องเที่ยวของเขานะคะ แล้วก็ ลงมาในที่ลุ่มเป็นป่า เอ่อมีเสียงนก อู้รู้สึกเย็น รู้สึกเย็นเย็นถ้ารู้สึกเย็นน่าจะ น่าจะโอเคแหละ อ่าเออ feel feel cold
จุดท่องเที่ยวแห่งนี้เป็นจุดเล็กๆซึ่งเราหายาก
feel cold but don't walk
ทั้งหมดสี่คนก็เดิน
อ่า no no no
ตามหากันคนละมุม
cold
และสุดท้ายเราก็เจอแต่เป็นจุดที่เล็กมากและคนไม่นิยมมาพัก
มา จะมีป่าแล้วทางต้องเดินหา โอ้
ป่าแถบนี้จะมีต้นไม้พื้นเมือง
I go this way.
ต้นกรูเรียป่า หลายต้นเยอะแยะ เราก็ได้ถ่ายภาพและดอกไม้
Yeah, if some people walk, then we see.
กูเรียมาให้ชมด้วยจ้า
อ่า walk for free. Yeah, I see many people walk here, Bruce. Yeah, people walk here. ใส่ขาสั้นมาด้วยนะจ๊ะ
แถบนี้จะมีทั้งรอยอูฐ รอยสุนัขป่าจิงโจ้
อ่า people walk here.
ดองกี้ แล้วก็ต่างคนต่างเดินเราก็รู้สึกว่า
อ่า many here.
กังวลหลังมากเลย จ้า
But don't know for him fly. Yeah, away. เราก็ยังไปกันต่อนะคะทุกคนข้างในเดินเข้ามาลึกเรื่อยๆเลย In here thirty-one. อืม มีฝาปิดด้วยแต่แต่ไม่มีน้ำแล้วนะ โอ้ อ่ามันไม่มีน้ำแล้วแล้วจะมีต้นไม้ใหญ่ วาลาวาลา Well thirty-one วาลาวาลา yes. วาลาวาลา วาลาวาลา ชื่อของจุดที่สามสิบเอ็ดเป็นบ่อน้ำโบราณเก่า แล้วก็มีเมื่อก่อนก็จะเป็นเหมือนปิดสำหรับบาดาลนะ แต่เขารื้อหมดแล้วมันนานปีแล้วนะคะ ไม่ได้ใช้แล้ว ก็มีท่อน้ำสำหรับสัตว์ด้วย ต้นไม้ก็แปลกตาดีนะจ๊ะ เออแปลกตาดีนะเมล็ดพันธุ์เข้ามา นี่แหละนะ เราก็มากันถึงจุดที่สามสิบเอ็ดกันแล้ว ร่มรื่นสวยงามแคมป์ มีที่แคมปิ้งเยอะแยะเลย นี่ก็บอกนะ มาถึงที่นี่เที่ยงครึ่งแล้วล่ะเขาก็ถามว่าจะทานอาหารเที่ยงเลยไหมเริ่มพอร้อนเริ่มมีตัวแมลง ทุกคนให้ดูต้นไม้ใหญ่มาก
ท่องเที่ยวในดินแดนชนเผ่าไปด้วยกันนะจ๊ะ